ไอสิ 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 ทำไง I love you อ่ะ หอม หอมย่าก่อน หอมย่าก่อน อันนั้นเขาไม่เรียกหอม อันนี้เขาเรียก โอ้ย อันนั้นเขาไม่เรียกหอม มา โอ๊ย โอ๊ย บอกให้เฮ็ดยังไง อ่ะ ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อ่ะ เมลอน อีเมลอน อ่ะ เต้น เมลอน อีเมลอน เมลอนเลย อืด อืด อ่ะ ตบมือ เออ ตบมือก่อน ตบมือ ไอสิ <coughs> ไอ ไอ โอ้ย ตัวแสดงประจำหมู่บ้าน เอายืนก่อน อ่ะ ตบมืออีกรอบหนึ่ง ตบมือ อ่ะ ยิ้มหวาน เอาบอกให้ยิ้ม อ่ะ ถ้างั้นบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายก่อน โอ้ ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ไอก่อน <coughs> ไอสิ <coughs> ไอ ไอสิ <coughs> เอามา มา มา เอาหม่ำไหม อ่ะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ้ย โอเค โอเค บ๊ายบายละ